อยู่
ไม่มีใครเขาถามมึงไล่ที่
นี่ไงมึงถึงไม่มีแสงก็เพราะอย่างนี้มึงไม่ฟังกูไง
ไล่เหี้ยอะไร อ๋อ
มึงก็ต้องฟังกูสิเพราะไลฟ์สดอยู่
อ่า
อะไรนะ
ฮะ
ลิควิดไม่พอเอายางลบลบดินสอลบได้ นี่ครับนี่ครับ นี่นะฮะ FC ดูนะครับทนายนะฮะ กูถามหน่อยมึงติดไว้ทำไม
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
นี่
ทุกคำพูดของคุณเอาไปใช้ในศาลได้ กูทำเพื่ออะไร
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนี้เราอยู่ช่องทนายไพศาลช่วยด้วยนะฮะวันนี้จะมาแฉทนายนะครับ
ครับ ครับ
มึงอยู่แก๊งไหนเนี่ย
หงซิ่ง
แก๊งไหน
หงซิ่งครับ
หงซิ่งแปลว่าอะไร
นั่นสิ
กูไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเลย
ผมเป็นทนายที่มีชื่อเสียงมากในขณะนี้นะครับ ฉายาผมถูกเรียกว่าทนายพระอาทิตย์
ไอ้นี่มันป่องหรือก้ามปูครับ
คือมึงจะเล่นเพื่ออะไรลูกกูก็เล่นมานานแล้วเรื่องนี้แมงป่องหรือก้ามปู
เหรอ
กูรู้แล้ว
อ๋อลูกเล่นด้วยเหรอ
ใช่นะกูเมาตอนสักไอ้เหี้ยเก๋าสักด้วยเด็กที่ชื่อเด็กสักชื่อไอ้เก๋า
เอางี้ดีกว่า รบกวน FC นะครับหรือว่าคนที่คลินิกใดนะครับที่อยากจะลบรอยสักนะครับ ลบรอยสักนะติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะมาลบ อะไรนะ
เขาไม่ได้คุยกับ
ทางบ้านบอกมาว่ามี liquid paper ใช้ก่อนได้ไห่มมากูเอา
มึงคุย ไม เดี๋ยวนิดนึงกูงงว่ามึงคุยกับใครเนี่ยกล้องไม่มีใคร
liquid โป๊ะมึงก่อน ไลฟ์สดเขาไลฟ์สดอยู่
เขาถามมึงไล่ที่
นี่ไงมึงถึงไม่มีแสงก็เพราะอย่างนี้มึงไม่ฟังกูไง
ไล่เหี้ยอะไร อ๋อ
มึงก็ต้องฟังกูสิเพราะไลฟ์สดอยู่
อ่า
อะไรนะ
ฮะ
ลิควิดไม่พอเอายางลบลบดินสอลบได้
คือวันนี้โกมีถ่าย2รายการนะฮะแต่โกน่าจะร้อนนะด้วยความร้อนอาการจะเป็นเงี้ย
ผู้บริหารกูด่าและเละแล้วไอ้นิกกี้วันนี้กูมีลูกค้าสองราย
กูนะ 2รายทิ้งมา
กูบอกมึงถ่ายก่อนกูมาช่วยไว้ก่อน
เดี๋ยวกูมาช่วยทีหลังหน้าเห็นไหม
ทุกวันนี้มันจะไล่กูออกจากบริษัทแล้ว
นะอันนี้ดูนะของโกบอยก็มีนะครับ
กูไม่เคยมีรอยสัก
ของ
เลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอาที่บอกว่าที่ตูดที่หำนี่
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ชอบ ข้องใจนิดนึง สมัยนี้เขายังใช้แพ็คลิงก์อยู่เลย
เดี๋ยวนะ ไอ้มึงถอยมา
กูจะขบป้าจนปากแกจะถอดคืน
กูขอโทษนะครับ ผมป้า กูสงสัยอันนี้คืออะไรครับป้า
แพ็คลิงก์ไง
แพ็คลิงก์อ่ะ
ยุค 90 เนี่ยเขาโอฮิตมาก
แล้วนี่ก็คือแผกเลี้ยงเผื่อใครยังไม่รู้
แล้วโอเตอร์เขาจ่ายกันยังไง
ตอนเขาจีบม้าเนี่ยเขาก็ใช้แพ็คลิงก์
อ๋อมันเป็นจังซี่
เมื่อก่อนเนี่ยเราไว้กันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็แฝงคอแล้วแพ็คลิงก์ นี่ครับนี่ครับ นี่นะฮะ FC ดูนะครับทนายนะฮะ กูถามหน่อยมึงติดไว้ทำไม
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
นี่
ทุกคำพูดของคุณเอาไปใช้ในศาลได้ กูทำเพื่ออะไรวะ
จริงๆนะ วันก่อนก็เห็นเนี่ยคุณมีสิทธิ์ ไม่ทันครบไม่ทันครบ
ตบ
โป้งลง
เนี่ยกูหมดความน่าเชื่อถือเพราะมึงอ่ะ
นี่ เชื่อ ไว้มันบอกว่าเฮ้ยตามหลักทนายแล้วก็ต้องพก
ก็กูมาทำงานเนาะ
พอสักพักเพื่อนเขามาไหน มึงก็ล่อน
แป๊ะ แป๊ะแป๊ะมึงกลับไปเปลี่ยนแต่งตัวใหม่เลย อ่ะเหมือนเดิม กูทำเพื่ออะไรวะ เดี๋ยวคือไอตัวเมื่อกี้คืออย่างนี้จริงไหมฮะที่ว่าคุณเป็นเกย์นี่จริงไหมฮะ
อ๋อไม่จริงครับ
เอ๊ะ
แมนเตะบอลเลยครับ
มันมาแต่บอลตอนนี้ปัจจุบันมีแฟนกี่คนฮะ
หมายถึงอะไรนะฮะ
ปัจจุบันมีแฟนกี่คนครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือดูใจกันอยู่ครับจีบเยอะคนหลายคนนะครับ
จีบอยู่แล้วลูกที่บ้านกับภรรยาทราบเรื่องนี้ไหมฮะ
อุ้ย อย่าพูดเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเรื่องใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนก็รอจับจ้องอยู่ครับ
อันนี้เข้าช่องกูด้วยนะทนายไพศาลช่วยด้วยอันนี้นัทไทยรัฐนะครับคือนัทเนี่ยในฉายาที่เรารู้กันในวงการทีวีนะครับก็คือเป็นน้องที่ลุยทุกที่นะครับไปม็อบก็ไปช่วยกันปาระเบิด
พี่ก๋วยเตี๋ยวพี่กินเตี๋ยวนะฮะกินแล้ว
คือ
ไม่ชอบนะ
ไอ้นี่ใคร
นี่พี่มากินตรงนี้ก็ได้นะ
คือเราขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์นะขอบคุณมาก พอแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ก็คืออย่างนี้ฮะในขณะที่เราเนี่ยได้สัมภาษณ์กันอยู่นะครับพอดีมันมีวิญญาณ
ทางหรือเปล่าครับ
เข้ามาสัมภาษณ์เอ๊ะ
อาจจะมีวิญญาณซ่อนอยู่ก็เป็นได้
อาจจะมีวิญญาณซ่อนอยู่ก็เป็นได้มึงเข้ามาอีกทีแน่จริงมึงเข้ามาอีกทีมึงเข้ามาอีกที
อะไร
อันนี้ประเด็นส่องไปที่มันนะฮะส่องไปที่มันคือไอคนนี้นะครับชื่อโกบอยนะฮะ โอ้โหเหี้ยกูด่าจริงคืออย่างนี้จริงไหมฮะที่ว่าคุณไปทุกภาคแล้วคุณก็จะมีทุกภาคเหมือนกันทางข่าว
แหล่งข่าวมีทุกภาคครับ
แล้วคุณมีความสนิทกับแหล่งข่าวมากแค่ไหน
ก็ระดับหนึ่งครับ
ที่ว่ามีลูกกับแหล่งข่าวนี่จริงไหม
วันนั้นยังไม่ได้พิสูจน์
โอเคเขายอมรับเลยฮะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากช่อง
ติดตามทนายไพศาลและอย่าลืมติดตามช่องนัทปิยชาติ Official ครับไปกด Subscribe นะครับกดติดตามมีอะไรให้กดหมดเลยครับ
กดไลค์กดแชร์กด dislike ได้ เฮ้ยไม่ใช่กดไลค์กดไลค์
อันนั้นเว้นนะเว้นไว้
เดี๋ยวดูที่ช่องทนายไพศาลช่วยด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะฮะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการมีคลิปไหมคลิปช่องนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับประเภทอะไรฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็มีคลิปหมอปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อมีคลิปหมอปลาแต่น้อง
เบื้องหลังการทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่จริงๆน้องเนี่ยมาจากทีมงานเบื้องหลัง JV นะครับยังไงฝากไปติดตามดู จบ ครับพี่โอเค
ครับ